สวัสดีครับ นะครับ ผมแนะนำตัวนะครับผมเอกพงศ์ศรีสารคามนะครับผู้จัดการ ทีม Product Genius นิสสัน เค เค ที นะครับวันนี้ ก็ มานั่งอยู่ที่นี่ นะครับรู้อยู่แล้วว่าเพราะอะไร ใช่ไหมเราเป็นพนักงานขายใหม่ที่เพิ่งมาเริ่มงานกับทางบริษัทนิสสัน เค เค ที ขอนแก่นนะครับ ก็จึงต้องมีการอบรมก่อนนะครับก่อนที่จะมาอบรมในห้องนี้ หลายๆคนอาจจะผ่านในเรื่องของการอบรมเรื่องของผลิตภัณฑ์ product มาบ้างส่วนหนึ่ง ที่ผมให้ ดูใน เรียนออนไลน์ของทางนิสสันมอเตอร์ที่เขาทำไว้ให้ มันก็จะ เป็นความรู้นะครับสำหรับที่เราจะไปคุยลูกค้าต่อได้แต่ ในการอบรมนั้นมันมีหลายขั้นตอนนะครับอย่างวันนี้ก็จะเป็น process ในการขาย นะครับคือทุกอย่างในอาชีพมันจะมีวิธีการถูกไหมครับ แล้วก็หัวข้อแรกทาง พี จี สดได้พูดไปแล้วในเรื่องของลูกค้ามุ่งหวัง นะครับก็จะเป็นวิธีการหาลูกค้าต่างๆนะครับให้เรามีความคิดตามแล้วก็มีไอเดียตามว่าเราจะไปหาลูกค้าจากไหนนี่คือจุดเริ่มต้นของพนักงานขายถ้าไม่มีลูกค้าก็ขายรถไม่ได้แค่นั้นเองนะครับทีนี้มาถึงเรื่องที่สองเดี๋ยวผมรบกวน ขอทราบชื่อนะครับผู้เรียนในห้องนี้ทุกคนเดี๋ยวออกมาด้านหน้าห้องแล้วก็แนะนำตัวให้ผมรู้จักให้เพื่อนรู้จักด้วยทีละคนนะครับเดี๋ยวเชิญคนนี้ก่อน มองกล้องครับ
สวัสดีครับผมดาวประกายถาวิเศษครับหรือดาวครับเรียกดาวก็ได้ครับ
อ่าอันนี้ชื่อดาวนะครับอายุเท่าไหร่แนะนำตัว
อายุยี่สิบเจ็ดครับผม
อ่ายี่สิบเจ็ดครับอ่าตบมือต้อนรับน้องดาวครับ อ่าเชิญครับ มามาทยอยมาทีละคน พูดเลย
ครับผมเด่นชัยรุชาตินะครับชื่อเล่นชื่อเด่นนะครับอายุสี่สิบเอ็ดครับผม
ครับพี่เด่นนะเชิญ
ครับผมชื่อเล่นชื่อเอ็กครับชื่อคณพจน์คำภาพลอายุยี่สิบเก้าปีครับ
โอเคครับ ก็รู้จักหน้าค่าตารู้จักชื่อกันทุกคนแล้วนะครับสำหรับ ในคลาสอบรมนี้นะครับก็บรรยากาศสบายๆครับไม่มีอะไรที่จะต้องซีเรียสนะครับก็ในหัวข้อในวันนี้นะครับต่อจาก พี จี สดที่มาให้ข้อมูลอบรมในเรื่องของการหาลูกค้ามุ่งหวังนะครับ process กระบวนการขายในวันนี้ของทางนิสสันมีอยู่หกขั้นตอนด้วยกันนะครับวันนี้ผมจะมาลงลึกในรายละเอียดของการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับเมื่อเราได้ชื่อข้อมูลลูกค้ามาแล้วเป็นลูกค้า prospect ลูกค้าคาดหวังแล้วนะครับการนัดหมายการเข้าหาลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญถูกไหมครับ ว่าเราจะต้องเข้าหาลูกค้ายังไงนะครับก่อนอื่นผมให้เป็นชีตที่เป็นเอกสารให้ไปดูนะครับผมได้ทำเป็นข้อความนะครับ ประโยคในการสนทนาในการคุยกับลูกค้าเป็นตัวอย่างพอสังเขปให้เราได้ปฏิบัติตามได้หรือทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ การที่เราจะเข้าพบลูกค้าเนี่ยมันก็จะมีวิธีการขั้นตอนให้นะครับ จะผมขออนุญาตจำลองเป็นเหตุการณ์ในการรับลูกค้า walk in บนโชว์รูมแล้วกันนะครับผมก็เลยทำเป็นข้อมูลตรงนี้มาให้นะครับแล้วเราไปดูเลยว่าพอ ลูกค้าเข้ามาดูรถใหม่เนี่ย เราจะต้องทำยังไง นะครับก่อนอื่นถ้าลูกค้าเดินเข้ามาบนโชว์รูมมันก็คือพนักงานขายต้องรีบเข้าไปต้อนรับ มันมีกรอบเวลาต้อนรับให้เร็วที่สุดนะครับลงไปรับที่ตอนที่ลูกค้าลงรถได้ยิ่งดีนะครับเพื่อให้เกิด ความประทับใจตั้งแต่แรกพบเลยนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะลูกค้าจะรู้สึกว่าเฮ้ย โชว์รูมนี้พนักงานขาย ให้การเอาใจใส่ดูแล ลูกค้าดีมากๆเพราะขนาดแค่ลงรถแล้วก็รีบวิ่งมารับเลยนะครับอย่าปล่อยให้ลูกค้าลงรถหรือเข้ามาในโชว์รูมโดยที่ไม่มีการต้อนรับอันนี้จะรู้สึก ลูกค้าจะไม่ประทับใจมากโง่ทำไมไม่มีคนมาดูแลฉัน นะครับก็ ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไปให้เร็วที่สุดห้ามเกี่ยงกัน นะครับความพร้อม ของพนักงานขายต้องมีนะครับแฟ้มเอกสารตารางดอกเบี้ยแคมเปญต่างๆนะครับการแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยตามแบบ มาตรฐานของนิสสันเลยนะครับพร้อมที่จะรับลูกค้าอยู่ตลอดเวลา นะครับโดยที่มีบริษัท เค เค ที จะมีจุดให้พนักงานขาย standby รอลูกค้าที่ข้างล่าง นะครับเพื่อให้รวดเร็วต่อการต้อนรับจะมีโต๊ะนะครับพร้อมเก้าอี้ให้นั่งหนึ่งคน อันนี้ถ้าถึงคิวของใครจะต้องไปนั่งอยู่ตรงนั้นอันนี้ก็คือ แผนที่ทางบริษัทเราได้จัดไว้ให้เพื่อให้ตอบโจทย์ในการต้อนรับลูกค้าให้เร็วที่สุดนะครับพอรับลูกค้าเสร็จแล้วขั้นตอนแรกทำไงครับ ไหว้ ไหว้พร้อมสอบถาม นะครับการไหว้ไหว้ให้สวยงามนะครับ ประนมมือขึ้นนี้ปึ๊บ ไหว้คนทั่วไป นะครับ ไหว้ให้สวยงามสวัสดีครับนิสสัน เค เค ที สวัสดีครับนะครับขั้นตอนต่อไปทำไงครับสอบถามสิครับ ลูกค้ามาติดต่อธุระเรื่องอะไรครับผม มาทำอะไรครับผมคือมันเป็นการสื่อสารถึงจะรู้ได้ว่าเขามาทำอะไรถูกไหมครับ ครับวันนี้ลูกค้าติดต่อธุระในส่วนไหนครับต้องการให้ผมดูแลในส่วนไหนครับผม ครับลูกค้าบอกว่าพี่มาดูรถใหม่ อันนั้นก็เข้าทางเราก็คือเราก็รับต่อเลย นะครับแต่ถ้าเขาไม่ได้มาดูรถใหม่ก็อ่าพอดีพี่มารับเพื่อนเอารถมา service นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนก็ออกมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่รอสักครู่นะครับก็ต้อนรับไปตามหน้างาน นะครับแต่ถ้าเป็นพนักเขามาซื้อรถใหม่เราก็ติดต่อเราก็ดำเนินการต่อเลย ดังนั้นผมขออนุญาตดูแลคุณพี่นะครับผมขออนุญาตดูแลคุณลูกค้านะครับ เพราะเรายังไม่รู้จักชื่อเขาเนาะ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมเอกพงศ์ศรีสารคามนะครับผู้จัดการทีมขายทีม พี จี Product Genius นะครับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแลคุณพี่นะครับอันนี้เป็นนามบัตรผมเอานามบัตรยื่น วิธีการยื่นนามบัตรหัน ด้านที่ลูกค้าอ่านได้อย่างชัดเจนให้ลูกค้ามือห้ามปิดตัวหนังสือนะครับยื่นไป อันนี้ผมขออนุญาตยื่นนามบัตรให้คุณพี่ได้เก็บไว้ครับนะครับ ครับประธานโทษครับคุณพี่ต้องการให้ผมเรียกชื่อคุณพี่ยังไงดีครับ นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะ เราต้องการให้เขาบอกว่าเขาอยากให้เราเรียกว่าอะไรบางคนเรียกแม่ก็ได้ลูกเรียกพ่อก็ได้ลูกเรียกลุงก็ได้เรียกอาก็ได้เรียกน้าก็ได้เรียกพี่ก็ได้ จะได้ถูกใจเขานะครับเราก็จะได้แบบว่าไม่ต้องคะเขินในการที่จะเรียกลูกค้าเพราะเขาบอกให้เราเรียกอย่างนี้นะครับ ผมว่าอ่ะลูกค้าชื่อกระจรศักดิ์ เรียกพี่จอนก็ได้ครับอ่าโอเคถ้างั้นผมขออนุญาตเรียกพี่จอนนะครับเพื่อสะดวกในการสนทนา นะครับพี่จอน สะดวกมีนามบัตรไหมครับ ถ้าลูกค้าบอกอ๋อนามบัตรมีอยู่รับนามบัตร ก็รับนามบัตรลูกค้าไปรับสองมือด้วยความ นอบน้อมนะครับ ถ้าเขาบอกไม่มีอ๋อครับไม่เป็นไรครับคุณพี่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญนะครับเชิญไงต่อ เดี๋ยวเชิญนั่งด้านบนครับเรามีที่นั่งต้อนรับลูกค้าพร้อมนะครับเครื่องดื่มเย็นๆหรือร้อน ไว้รอเลยแล้ว นะครับทางเรามีกาแฟสดน้ำอัดลมน้ำเปล่าน้ำเย็นนะครับคุณพี่รับเป็นเมนูไหนดีครับเดี๋ยวทางแม่บ้านเอาเมนูมาให้ครับ แล้วก็ยื่นเลยปึ๊บปึ๊บให้เขาเลือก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 นะครับเชิญนั่งเชิญลูกค้านั่ง ที่เชิญลูกค้านั่ง อย่าให้ลูกค้า เข้าไปนั่งเองนะครับพยายาม service แบบเต็มที่เลยตอนแรก เลื่อนเก้าอี้คุณพี่เชิญครับเลื่อนเก้าอี้ให้เขาหน่อย นะครับมันแสดงถึงความเอาใจใส่ มากๆดีกว่าให้บอกคุณพี่เชิญนั่งครับชี้มือเฉยไม่เอา เราต้อง ในการต้อนรับแบบเดียวกันนี่แหละเราต้องเหนือกว่า เซลล์หลายๆคน หรือที่โชว์รูมมึงก็ช่างแต่ อยากให้แบบใส่ใจอ่ะคุณพี่เชิญครับนั่งตรงนี้ได้เลยครับเลื่อนให้ นะครับเลื่อนเสร็จแล้วเมนูครับ นะครับอันนี้ก็คือการต้อนรับง่ายๆแบบนี้ นะครับอ่าแล้วก็ ตอนนี้ พอ เราเชิญลูกค้านั่งเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป นะครับก็ค่อยเป็นในเรื่องของการ สอบถามข้อมูลว่าวันนี้เข้ามาดูรถรุ่นอะไรซื้ออะไรต่อถูกไหมครับ นะครับแต่ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมจะมีคลิป คลิปวิดีโอที่เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการต้อนรับลูกค้าเนี่ยทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อน
นิสสัน เค เค ที สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าติดต่อธุระด้านไห ไหนคะ
ว่าจะมาดูรถใหม่
มาดูรถใหม่นะคะ ไม่ทราบว่านัดหมายกับเซลล์ท่านไหนไว้ไหมคะ
ยังเลยครับ
ยังเลยงั้นแพนขออนุญาตดูแลลูกค้าวันนี้นะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเลย ดิฉันนางสาววรภาจ่าสอนชื่อเล่นชื่อแพนนะคะ ค่ะนี่นามบัตรของแพนนะคะ ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ คุณสดนะคะ ไม่ทราบคุณสดพอจะมีนามบัตรให้แพนไหมคะ
เป็นนำ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญลูกค้าดื่มน้ำเย็นๆด้านในก่อนเลยนะคะ เชิญค่ะ เดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งก่อนนะคะ
เลื่อนเก้าอี้ครับ
ทางโชว์รูมของเรานะคะ มีเครื่องดื่มทั้งร้อนและเย็นบริการ ไม่ทราบว่าลูกค้ารับเป็นเครื่องดื่มอะไรดีคะ
เอาเป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่านะคะ มีฟรี ไวไฟ ขณะรอด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อได้เลย ใช่ค่ะ สักครู่นะคะ เครื่องดื่มของคุณลูกค้าได้แล้วนะคะ ค่ะ ขออนุญาตนั่งนะคะ วันนี้คุณสดเดินทางมาจากที่ไหนคะเนี่ย
อืม
อ่าอยู่ทางบ้านโนนม่วง
โอ้พักอยู่แถวบ้าน
อ่ะ โอเคจบเห็นไหมครับ จบเรียบร้อย อันนี้ก็คือการต้อนรับเดี๋ยว เราจะ role play จำลองเหตุการณ์ทุกคนจะได้พูด นะเดี๋ยวให้มาอยู่ตรงทางด้าน ทางด้านฝั่งนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ดาวคนแรก
อืม
อ่า
ทำยังไงบ้าง
ให้ดาวคนแรก
ต้องทำอะไร
เดี๋ยว อ่ะสมมติว่าผมเป็นลูกค้า walk in เข้ามาในโชว์รูม
โอ้
อ่ะเข้ามาแล้วเปิดประตูเข้ามาแล้วทำไงต่อครับเซลล์
ไม่จำไม่ได้ขอดูก่อน
เออ เซลล์ เซลล์ทำไงครับลูกค้าเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นิสสัน เจ เอ ที สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้มาติดต่อด้านไหนครับผม
พอดีพี่มาดูรถใหม่ครับอยากได้รถใหม่
อ๋อ ครับผม พอดีมีนัดพนักงานขายไว้ ล่วงหน้าไหมครับ
ยังไม่ได้นัดใครครับ
อ๋อครับผม
ไม่ได้รู้จักใครเลย
ผมดาวประกายถาวิเศษหรือว่าดาวครับผมขออนุญาตดูแลนะครับ
อ๋อครับ
อ่า นี่นะครับ นามบัตรผมครับผม
อ๋อนามบัตรครับ
พี่พอจะมีนามบัตรไหมครับ ผม
นามบัตรพี่อ่ะนามบัตรพี่
อ๋อครับผมขอบคุณครับ อ่าไปไหนต่อวะ <laughs> จำไม่ได้
อ่ะไงต่อครับ
<laughs> อ๋อ ลืมถามซื้อ
อ่ะไงต่อ
อ่าคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
อ๋อเรียกครับพี่เอกก็ได้ครับ
ครับผมพี่เอกครับผม
เรียกครับเอกเรียกครับเอก ครับ
จำไม่ได้ อ๋อเชิญลูกค้า นั่งที่โต๊ะก่อนครับผม
อ่า อ่าไงต่อ
คือทางเรามีบริการเครื่องดื่มครับผมคุณลูกค้า สนใจรับเป็นน้ำดื่มหรือว่ากาแฟก่อนได้นะครับ
อ๋อเอากาแฟครับกาแฟ
ครับรับเป็นกาแฟนะครับ
ครับ อ่ะโอเค
จบแล้ว
อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ คนแรกอ่ะต่อไป มาครับพี่เด่น อ่ะ ลูกค้าเดินเข้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สวัสดีครับอ่า nissankkt สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าอยากทราบว่าคุณพี่ต้องอ่า สนใจหรืออยากสอบถามเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่ะ อ่ะ เอาใหม่ อ่ะถามใช้คำถามแบบไหน
อืม
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าผมเป็นคนฟังผมก็อะไรวะถามอะไรวะอ่า อ่า ถามใหม่
อ่าอยากทราบว่าลูกค้า สนใจ อ่ารถของเรารุ่นอะไรครับ
อ๋อ เนี่ยอันเนี้ยมันมีคำถามอยู่นะครับเห็นไหม คำถามมันบอกว่า ขออนุญาตเอ่อ นะครับลูกค้าติดต่อธุระเรื่องอะไรครับถามแค่นี้นะครับเพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้มาดูรถถูกไหม เออเขาอาจจะมาผมเอารถมาซ่อมครับซ่อมสีอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่
อ๋อ อ่าสวัสดีครับอ่าลูกค้ามาติดต่อธุระอ่าเรื่องอะไรครับผม
อ่าเอาไหม อ๋อพอดีผมมาดูรถใหม่อยากได้รถใหม่สักคันหนึ่ง
อ่าขออ่า รบกวนทราบว่าคุณลูกค้าได้ติดต่อกับเซลล์ท่านไหนหรือเปล่าครับ
ยังไม่ได้คุยครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอดูแลคุณลูกค้านะครับอ่าขออนุญาตนะครับคือผมชื่อเด่นชัยรุชชาตินะครับชื่อเล่นเด่นครับอ่าขอ ดูแลคุณลูกค้านะครับ อ่าคุณลูกค้า ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกครับ
อ่าให้ผม
เรียกน้องเอกก็ได้ครับ
เรียก อ่า จากนั้นผมขออนุญาตเรียกคุณน้องอ่าน้องเอกนะครับ
ครับผม
อ่าเชิญข้างในก่อนครับ
อ่าโอเค
อ่า อื
เชิญข้างในปุ๊บนั่ง
มอ่า
ใช่ไหมเดี๋ยวลูกค้านั่งก่อน
อ่าลูกค้าเชิญเชิญนั่งเชิญนั่งก่อนครับ
อ่านั่ง
อ่าทางเรามีเครื่องดื่มอ่าร้อนและเย็นคุณลูกค้าต้องการ รับอ่าแบบไหนครับผม
มีอะไรบ้างมี
มีกาแฟมีชาเย็น
เอาชาเย็นเอาชาเย็น
อ่า อ๋อ คุณแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขึ้นตุ๊บขอครับอ่าเอาให้
อ่า อ่าอันนี้คือต้อนรับ เมื่อกี้ พี่เด่น พลาดขั้นตอนตรงไหนไป
แลกกับนามบัตร
อ่า ไม่ ไม่ยื่นนามบัตรให้ลูกค้าถูกไหมครับ แล้วก็ไม่ได้ขอนามบัตรกับลูกค้าอ่า ผมบอกว่าขั้นตอนนี้มันคือกระบวนการ นะครับผมไม่ได้ว่าต้องเป๊ะตามนี้นะครับอาจจะขอตอนหลังก็ได้ นะครับหรืออาจจะให้นามบัตรลูกค้าตอนที่จะจากกันก็ได้ไม่ผิด นะครับ ไม่ได้ขอตอนนี้แต่อย่าลืม อย่าลืมขออย่าลืมให้ นะครับเพื่ออันนี้สำคัญอันนี้คือการติดต่อ นะครับ มันคือการติดต่อระหว่างเซลล์พนักงานขายกับลูกค้าถ้าไม่ได้ขอนามบัตรไม่ได้ขอเบอร์ไม่ได้ ขั้นตอนพวกนี้ไม่เกิดขึ้นมันก็ติดต่อกันอีกไม่ได้ นะครับโอเคเมื่อกี้มีเห็นพ่อบกพร่องไปนะครับก็ไม่เป็นไรก็ไปขอตอนตอนท้ายก็ได้ตอนหลังก็ได้แต่อย่าลืมขอ อย่าอย่าลืมให้นามบัตรลูกค้านะครับอ่าโอเคตบมือให้พี่เด่นนะครับ อ่ะมาครับเอก
เริ่มต้นนี่มันเลยไป
ใช่คือ อันนี้ต้องหัด มันเป็นเรื่องที่เรามองว่ามันโคตรง่ายเลยเป็นเรื่องปกติเวลาเราขายของถูกไหมครับ จะไปหาลูกค้ามันต้องอ่ะพี่สวัสดีครับวันนี้ดูอะไรถ้า เราเกิดความเป็นธรรมชาติมันก็จะง่ายแต่เพราะเราไม่ค่อยได้ทำมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ็ดจังไหนต่อวะ อ่ากลัวไม่ถูกขั้นตอนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วทำไปเลยครับ รัดหนารัดหลังครับเพื่อไม่เป็นไร ขอให้มันอยู่ในกระบวนการ ถูกไหมอย่าง นามบัตรไม่ได้ขอตอนนี้ก็ไปขอตอนท้ายเอา อ่ะนะครับเชิญครับอ่ะผมเป็นลูกค้าเดินเข้ามา
นิสสัน เค เค ที สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าไม่ทราบว่าลูกค้าติดต่อธุระเรื่องอะไรครับ
อ๋อมาดูรถใหม่
ได้ได้ดูกับอ่าได้นัดหมายกับพนักงานท่านไหนหรือยังครับ
ยังไม่ได้นัดหมายครับครับ
อะไรต่อ <laughs> ผมก็ลืม
อ่ายังไงต่อครับลูกค้าไม่ได้นัดหมาย
โอเค โอเคถ้างั้นผมจะขออนุญาตดูแลลูกค้านะครับผมชื่อ
ดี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 ดูแลผมหน่อย
X เอ่อ ชื่อ X นะครับชื่อจริงธนพจน์คำพพลนะครับเป็นเซลล์ประจำที่สาขานี้นะครับ
ธนพจน์ ครับธนพจน์ใช่ไหมครับ
อ่าไม่ใช่ครับ
น้องเอ็ก
เดี๋ยวขออนุญาตอ่าลูกค้าชื่ออะไรครับ
ครับชื่อพี่เอกครับ
ผมผมเรียกพี่เอกได้เนาะโอเคครับ
ได้ครับเรียกพี่เอกเลย
ถ้างั้นอ่านามบัตรผมครับ
อ๋อครับ
ไม่ทราบว่าพี่เอกมีนามบัตรด้วยไหมครับ
อ๋อ นามบัตรพี่ไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับแต่ถ้างั้นเอ่อเชิญเชิญพี่เอกนั่งด้านในก่อนดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะครับ
ไม่มีไม่มี ครับนั่งครับ
โอเคครับอ่าไม่ทราบว่าพี่เอกจะจะรับน้ำเป็นอ่ามีมีแบบเย็นแล้วก็แบบร้อนครับ
ขอ คาปูชิโน่เย็นนะ
ได้ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
อ่ะโอเค นี่ครับการต้อนรับลูกค้าแค่นี้ง่ายๆถูกไหมครับแต่ ตบมือให้เอ็กหน่อย อันนี้ไหลลื่นนะครับเพราะว่าเขาเป็นเซลล์มา ประมาณหนึ่งมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเป็นธรรมชาติไป แต่สำหรับคนที่ ไม่ได้เป็นเซลล์มาก่อนมันจะรู้สึกว่าแปลกๆถูกไหมจะไปรับลูกค้าเก้ๆกังๆกลัวๆอันนี้แค่ขั้นตอนต้อนรับแต่หลังจากนี้ถ้าต้อนรับเสร็จแล้วเราจะไปคุยยังไงกับลูกค้าล่ะ เพื่อที่จะรู้แล้วว่าเขาอยากได้รถรุ่นอะไรนะครับเราก็ต้องเริ่มถามแล้วว่าวันนี้ ครับคุณสด นะครับ มาดูรถรุ่นอะไรครับหรือสนใจอะไรแล้วก็ผมมีตัวอย่างสนทนาให้อยู่ในชีตเดี๋ยวลองดูครับ คำถามที่ คำถามที่เราต้องยิงประเด็นเลย หลักๆก็ไม่มีอะไรมากวันนี้พี่มาดูรถรุ่นอะไรครับ <laughs> วันนี้คุณสดมาดูรถรุ่นอะไรถูกต้องไหม นะครับ อ่านี่แหละก็ถามไหม อ๋อเผื่อว่าพี่มาดูอเมร่า นะครับพี่มาดูมาร์ทพี่มาดูเทอร่า เราก็จะได้คำตอบแล้วอันนี้คือส่วนใหญ่ที่เซลล์จะถาม อันนี้ในฐานะที่ลูกค้าเนี่ยมีข้อมูลอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าเขาอยากได้รถรุ่นอะไรนะครับมันก็จะง่าย ก็ไม่ต้องอะไรเยอะ ใช่ไหมครับแล้วก็เราอยากจะทราบเหตุผลว่าทำไม เขาถึงมาดูอเมร่าก็ถามต่อได้เลย ทำไมพี่ถึงดูรุ่นนี้ครับ ทำไมพี่ถึงดูอเมร่าครับเป็นยังไงลูกค้าเขาจะบอกอ๋อพอดีพี่ต้องการรถประหยัดน้ำมันราคาไม่แพงอเมร่าเทอร์โบเครื่องแรง นะครับเร่งแซงได้ทันใจอะไรเงี้ย เขาก็จะรู้ นะครับหรือว่าอ๋อมาดูเทอร่าเจ็ดที่นั่งพอดีพี่มีครอบครัวใหญ่ ต้องการรถครอบครัวไว้ไปใช้ในครอบครัว อย่างเงี้ยเขาก็จะขยายเหตุผลขึ้นมาแล้วก็ พอเราได้เหตุผลที่ลูกค้า ให้เรามานะครับกระดาษเราต้องมีปากกาเราต้องมีนะครับ เราต้องจด นะครับ process การขายเนี่ยก็คือเราถามลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยถามความต้องการลูกค้าเสร็จแล้วอย่าลืมครับจด จดเป็นข้อเป็นข้อไว้อ๋อลูกค้ามาดูรถรุ่นนี้เขาต้องการแบบนี้เหตุผลเขาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับลูกค้าบางคนที่ ไม่รู้เลยว่ารถนิสสันมีรุ่นอะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่า เขาอยากได้รถอะไรรุ่นอะไรวันนี้ที่มาดู มันก็จะมีคำถามมาอีกว่า คุณพี่ใช้งานรถแบบไหนปกติแล้วนะขับคนเดียวหรือขับไปทั้งครอบครัวซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ย มันก็ค่อยๆหาความต้องการของลูกค้าอีกทีนึงมันก็จะ มีหลายคำถามถูกไหมครับมันก็จะแบ่งเพราะฉะนั้นอ่ะแบ่งเป็นสอง สอง สองแบบ แบบแรก ลูกค้ามีข้อมูลในหัวแล้วว่าอยากได้รถรุ่นอะไรอันนี้ไม่ยากถูกไหมครับเราก็จะแนะนำได้ว่าอ๋อพอดีอเมร่าผมมีอยู่สี่รุ่นห้ารุ่นหกรุ่น นะครับมีรุ่นนี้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  ราคาใน rate เท่านี้เท่านี้เท่านี้ คุณพี่ชอบราคาใน rate ไหน อ่า อย่างเงี้ยให้เขาเลือกดูก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอแนะนำสเปคให้ดู ก็ค่อยลงไปลึกในเรื่องของสเปคของรถยนต์ต่อถูกไหมครับ อ่าแต่ถ้าลูกค้าบอกอีกประเภทหนึ่งคือยังไม่รู้เลยว่ากูจะเอารถรุ่นอะไร ฉันจะเอารถรุ่นอะไรไปใช้อย่างเงี้ยไม่รู้เลยแต่จะมาดูรถใหม่นี่แหละ เราควรจะแนะนำรถรุ่นไหนให้เขาเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องถามก่อน ใช้รถแบบไหน นั่งเยอะนั่งน้อยขับไกลขับใกล้ถูกไหมครับคนในครอบครัวมีกี่คนครับวันเสาร์อาทิตย์พี่ไปเที่ยวไกลไหมหรือว่าพี่ไม่ได้ไปไหนเลยอย่างเงี้ย นะครับก็ถามลูกค้ามันก็มีคำถามนะครับใครเป็นคนใช้รถเป็นหลักครับคุณพี่เองหรือว่าภรรยาครับอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถามหาคนใช้คนใช้งานรถนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งคำถามที่สามารถที่ให้ลูกค้าเปิดความต้องการของเขาได้อีก มากๆเลยก็คือปัจจุบันคุณพี่ใช้รถยี่ห้ออะไรอยู่ใช้รุ่นไหนอยู่ครับ แล้วมันเป็นยังไงครับแล้วคุณพี่อยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมจากรถคันนี้ที่มันให้คุณพี่ไม่ได้ นะครับถูกไหม อ่าพอดีพี่ใช้รถกระบะอยู่ กระบะแคบแบบข้างหลังมันแคบแคบ เพื่อว่าคนในครอบครัวพี่เวลาเดินทางไปด้วยกันนั่งแคบเนี่ยมันลำบากมันเมื่อยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้อ๋อลูกค้ามีแคบอยู่แล้วเขาก็อยากได้รถที่มันกว้างขึ้นนั่งสบายขึ้น เพราะฉะนั้นรถที่เราจะแนะนำลูกค้าได้มันก็จะเป็นพวกรถเก๋ง รถที่เป็นนั่งสบายๆทั้งสี่คนถูกไหมครับ นั่นแหละอันนี้ก็เก็บเป็นข้อมูลนะครับแล้วก็จดเป็นหัวข้อหัวข้อแล้วก็สุดท้ายทวนครับ พอจดได้ความต้องการของลูกค้าครบหมดแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับสุดท้ายก็คือทวนความต้องการว่าอ๋อจากข้อมูลที่ผมถามคุณพี่มาเมื่อกี้เนี่ย นะครับคุณพี่ใช้รถ คนเดียว อย่างเงี้ยหรือว่าคุณพี่ใช้รถเป็นครอบครัวในวันเสาร์อาทิตย์ด้วย อย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วก็คุณพี่ใช้รถกระบะอยู่แล้วแต่ว่าเป็นกระบะแคปมันนั่งลำบากสำหรับคนที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังมันก็เลยต้องแบบอยากได้รถคันที่แบบนั่งสบายๆมากขึ้นถ้างั้นผมมีรถ รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ให้คุณพี่พิจารณาคุณพี่ชอบแบบไหนครับอะไรเงี้ย ถูกไหมพอทบทวนเสร็จข้อมูลที่เราจดไว้เราจะรู้ความต้องการของลูกค้าแล้วลูกค้าต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเราก็ค่อยนำเสนอรุ่นรถที่เรามี โดย เอาแคตตาล็อกให้เขาดูก่อน ถูกไหมครับพี่ผมมีรถตัวนี้พี่ครับ นิสสันมาร์ชเสนอนิสสันมาร์ชได้ไหม เสนอได้ครับเขามีกระบะแล้ว เสนออเมร่าก็ได้เสนอ โน้ตก็ได้ แล้วให้เขาเลือกเอาพี่ชอบรูปลักษณ์สามรุ่นนี้พี่ชอบรุ่นไหนให้เขาเลือกในแคตตาล็อกก่อนถ้าเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะมาดูรถรุ่นอะไร นะครับเพราะเขาบอกอ๋อพี่ชอบแบบนี้เอาทรงนี้แหละ พี่ไม่ชอบแฮชแบ็กเลยพี่ชอบซีดานต้องเป็นอะไรครับ ก็ต้องเป็นอเมร่าไป นะครับก็รู้แล้วอ่ะอธิบายอเมร่าอ๋อพี่เริ่ม เริ่มขายรถแล้วทีนี้ พอรู้แล้วว่าลูกค้าอยากมาเอาอเมร่า อ๋อพี่ตัวนี้ คุณพี่สดครับตัวนี้อเมร่ามีสาม สี่ ห้า หกรุ่นมีรุ่น Sportech ออกมาใหม่เป็นรุ่น V กับ วี แอล ด้วย รุ่นนี้เปลี่ยนกันชนหน้าเปลี่ยนกันชนท้ายมันทำให้ดูรถสวยขึ้นอะไรเงี้ยก็ค่อย present เพราะฉะนั้น ข้อมูลในเรื่องของผลิตภัณฑ์จะต้องมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวเสือ พี จี เสือจะมา ให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่อ นะครับอันนี้ขั้นตอนของผมจบแค่นี้อันนี้คือคือการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า มีแค่นี้ง่ายๆนะครับแต่ ถือผมผมมองว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากถ้าเราคุยกับลูกค้าได้อย่างสนิทสนมเปิดใจลูกค้าได้ในขั้นตอนนี้ โอกาสจบสูงนะครับ ผมบอกเลยมันต้องคุยเก่ง มันต้องฝึก นะครับถ้าไปแบบหุ่นยนต์น่ะ ขายรถแบบไม่มีการโน้มน้าวไม่มีการพูด ให้แบบ ฟังแล้วมันน่าฟังครับ มัน มันก็จบยาก นี่แหละอันนี้แหละคือการเปิดใจการสร้างความสัมพันธ์ถ้าคุณทำให้ลูกค้าประทับใจคุณตั้งแต่ตอนที่คุยกับลูกค้าเหมือนเป็นคนรู้จักกันได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ ยิ่งดี นะครับสนิทได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีการเปิดใจก็จะมากขึ้น แล้วในการเสนอแคมเปญอะไรต่างๆเสนอรถต่างๆมันก็จะตามมาเอง นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องมีข้อมูลในหัว นะครับให้มันครบ นะอย่างวันนี้ผมพาทำ role play ไปเรียบร้อยแล้ว พอจะนึกภาพออกนะครับคลิปวิดีโอก็ให้ดูแล้วไม่ยากง่ายๆนะครับที่เหลือก็คืออยู่ที่ตัวของท่านเองจะต้องเอาไปฝึกฝน นะครับผมไม่รู้ว่าจะให้ฝึกฝนยังไงแหละ <laughs> แต่ที่ฝึกฝนที่ดีที่สุดคือการรับลูกค้าตัวจริง คุณต้องได้คิวในการรับลูกค้าวันไหนที่มาเข้าเวร นะครับแล้วคุณก็ลองทำดูตามที่ผมบอกตามที่เรามาอบรมวันนี้ว่าคุณจะทำได้ไหม นะครับโอเคสำหรับพนักงานขายใหม่ ที่ยังไม่เคยขายรถมาก่อนผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับวันนี้หัวข้อผมก็จบลงแค่นี้สวัสดีครับ